สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกขอพูดถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสำหรับโปรตุเกสแล้วก็อุรุกวัยนะคะบรูโน่ เฟร์นันเดสค่ะ เขายิงเหมาคนเดียว สอง ประตูนะคะทำให้โปรตุเกสเอาชนะอุรุกวัยไปทั้งหมด สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็ทำให้โปรตุเกสเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด หก แต้มจาก สอง นัดนะคะนำเป็นจ่าฝูงพร้อมการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนทางด้านอุรุกวัยนะคะมีเพียงแค่แต้มเดียวค่ะ แล้วก็ยังต้องลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายอยู่ค่ะ คู่ของบราซิลนะคะ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทางฝั่งของบราซิลเขาก็ฟอร์มไม่ค่อยดีแถมเจอการเล่นแบบเกมรับที่เล่นได้ดีนะคะ ของทางสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ แต่ว่าพวกเขาก็ยังได้ลูกยิงแฉลบของคาเซมิโร่นะคะ ช่วยให้ทีมเฉือนชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์พร้อมกับคว้า สาม แต้มการันตีเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอนแล้วนะคะ ส่วนทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เขาต้องไปวัดกันต่อในเกมสุดท้ายกับเพื่อนร่วมทวีปอย่างเซอร์เบียนั่นเองค่ะ มาถึงคู่ของเกาหลีใต้กับกาน่านะคะโสมขาวเกาหลีใต้ค่ะ ครึ่งหลังคิดว่าจะพลิกกลับมาได้แล้วแท้ๆนะคะ หลังจากที่ไล่ตามมาจากศูนย์ประตูต่อสองจนกลับมาตีเสมอ สอง ประตูต่อสองได้ จากลูกมงของโชกุซองนะคะ แต่ว่าสุดท้ายค่ะ ก็ไปโดนทีเด็ดของเจ้าโมฮัมเหม็ดคูดุสนะคะ ซัดประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ค่ะ ทำให้กาน่าเกมพลิก กลับมาแซงชนะ สาม ประตูต่อสอง คว้า สาม คะแนนรักษาโอกาสลุ้นเข้ารอบกลุ่ม เอช ได้ในที่สุดค่ะ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สาม นะคะ ประกาศผลจับฉลากเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มีบิ๊กแมตช์ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ที่จะต้องเปิดบ้านรับกับเชลซีค่ะ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดงานไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าต้องไปพบกับวูฟแล้วก็เอเวอร์ตันตามลำดับค่ะ การแข่งขันรอบ สาม จะมีทั้งหมด หกสิบสี่ ทีมนะคะ แล้วก็เป็นรอบแรกที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนชิพจะได้มีส่วนร่วมกันค่ะ ทางด้านหงแดงค่ะ ผู้ชนะรายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อนนะคะ เขาจะต้องเปิดบ้านไปพบกับเพื่อนร่วมลีกสูงสุดอย่างวูฟนะคะ ในขณะที่สิงห์บลูรองแชมป์เก่าค่ะ ก็ต้องเตรียมเจอศึกหนักออกเยือนเรือใบสีฟ้าเหมือนกันนะคะ และอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่อย่างผีแดงนะคะ ต้องไปเจอของแข็ง เพราะว่าต้องเปิดบ้านรับทอฟฟี่สีน้ำเงินค่ะ เอฟ เอ คัพรอบ สาม จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า มกราคมนี้นะคะ โดยผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปจะได้รับเงินรางวัลจาก เอฟ เอ หนึ่งแสนห้าพัน ปอนด์ค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ ผลงานในทีมนะคะว่าแย่แล้วค่ะ แต่ว่าบรรยากาศในทีมเนี่ยดันแย่ซะกว่านะคะ เมื่อมีรายงานเปิดเผยมาว่า เควิน เดอบรอยน์นะคะ เยนแฟร์ทองเกน แล้วก็เอเดนอาซาค่ะ สามแข้งซีเนียร์ทีมชาติเบลเยียม เขาทะเลาะกันรุนแรงเลยนะคะ หลังจากที่จบเกมที่เขาไปพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโมร็อกโกค่ะ เดอบรอยน์ค่ะ เขาได้ไปให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาคงไม่มีโอกาสคว้าแชมป์รายการนี้ได้ เนื่องจากว่ามีขุมกำลังที่แก่จนเกินไปนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ต้องสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่านักเตะส่วนใหญ่ในทีมแน่นอน โดยเฉพาะพวกซีเนียร์อย่างอาซา แล้วก็แฟร์ทองเกนค่ะ ซึ่งอารมณ์ก็ปะทุขึ้นนะคะ เมื่อทีมของโรเบโต มาร์ติเนส เขาไปพ่ายให้กับโมร็อกโกนะคะ โดยที่โรเมลู ลูกากูต้องเข้ามาแยกค่ะ แล้วก็ดึงสติเพื่อนร่วมทีมทั้งสามนะคะ ตามรายงานของ อาร์ ที แอล Sport นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแนทด้วยใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ วันนี้เราต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ